Introducing our referee on stage, Mister ธงชัย กิตตำรงวินิตกุล And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, twenty-four years of age. He stands one hundred sixty-five centimeters tall and weighing one hundred thirty-one point seven pounds. He holds a record of seventy wins, nineteen losses, and one draw. He is the current two four U Super Bantamweight champion, representing Trang Province, Thailand. Let's hear it for Diesellek Petchyindee Academy! And his opponent fighting of the blue corner, twenty-seven years of age. He stands one hundred seventy-five centimeters tall and weighing one hundred twenty-one point three pounds. He holds a record of fifty-seven wins and thirty losses. He is the current Spanish Muay Thai champion and bronze medal I F M A World Championships and I S K A European Championship contender representing Spain. Let's hear it for Miguel Fernandez.
เอาละครับ มาติดตามกันต่อครับ ขึ้นยกที่หนึ่งคู่ที่สามครับ
เอาละครับคู่นี้จะได้เห็นช็อตนับช็อตน็อกหรือเปล่าครับน่าสนใจอย่างยิ่งครับ เริ่มแล้วครับ RWS Special Event ครับวันนี้ก่อนที่สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาขับเคี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ครับนัดสุดท้ายรอบแรกถึงพริกถึงขิงแน่นอนครับ
แข้งขวาครับถีบซ้ายครับดีเซลเล็ก มิเกล ดูตั้งอกตั้งใจครับเดี๋ยวนี้นักชกชาวต่างชาตินี่ แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดานะครับ
พัฒนาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วครับ ต่อกรสู้กับนักชกได้เป็นอย่างดีโอ้โหดูครับหมัดล้วงซ้ายขวาของมิเกลเฟอร์นันเดส ต่อยเหมือนไม่แรงครับแต่ว่าโดนเข้าไปนี่จุกได้นะครับต้องระวังให้ดีครับถ้าจังหวะไม่เกรงครับ
อืมแล้วเดี๋ยวนี้นี่หลายๆคนนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเขาบินมาเก็บตัวเป็นเดือนๆนะครับก่อนที่จะขึ้นชกครับ
โอ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเรียนรู้ศิลปะ
้
Muay Thai อย่างดีกันอยู่แล้วครับ
อ้าวหมัดของมิเกลครับเน้นลำตัวแต่ศอกของดีเซเล็กก็เน้นเข้าไปที่นู่นแหละครับจุดสลบครับ
เอาครับ ขยับเดินเปิดเกมก่อนครับมิเกล ค่อยๆเจอแข้งซ้ายโอ
โอ้โห้ฮิรันบนแผ่นดิน
ยจังหวะ แหมเหมือนกับเวียงเหมือนเวียงหมัดนะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนต่อยกลับหลังครับอ่า โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับมีช็อตพลิกแพลง Muay Thai ประยุกต์แบบนี้ครับอ้าว จังหวะมา หันหลังแล้วออกอาวุธเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ป้องกันได้ยากมากครับ
ซ้ายครับแข้งซ้ายขึ้นไปซ้ายมาอีกทีครับโอ้เป็นจังหวะแลกแข้งกันครับคนละที
เบียดเกมเดินกดดันต่อเนื่องครับมิเกลเฟอร์นันเดสดีเซลเล็กบอกว่าอย่าเพิ่งมาใกล้ๆผมครับขอทีไปก่อนใจเย็นๆวัดระยะแข้งซ้ายไปครับมิเกลโยกแล้วต่อยหมัดมาจังหวะนี้ล็อกก่อนทันทีครับติดเชือกติดกรรมการต้องดึงออกมา
เอาง่ายๆดีเซลเล็กบอกว่าขอรักษาระยะห่างไว้ก่อนครับเตะซ้ายหลุดถีบซ้ายมาซ้ายคืนแล้วครับ โอ้อาวุธยังทันกันครับชื่นชมครับมิเกลครับ ไม่ได้เกรงกลัวบารมีศักดิ์ศรีของทางด้านดีเซลเล็กเลยครับ
อ่ะสับเข้าไปครับเจาะยางโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายหน้าของดีเซลเล็กครับดูครับแม่เตะได้อร่อยแข้งครับถ้าภาษามวยเขาว่าเตะมันตีนครับจังหวะนี้
อืมเอาครับ จะว่ายังไงก็ได้ครับแต่ที่แน่คือเกมมันเริ่มเปิดครับ ขยับต่อยซ้ายเจอแข้งซ้ายของดีเซลเล็กครับดักคืนไป
ขยับเดินต่อเนื่องสามสิบวินาทีสุดท้ายของยกแรกครับโอ้ยโอ้ยเมาโอ้โหเดินไปจูบหมัดขวาครับถอยครู่เลย
อืม ยังไงครับ
โอ้โหโดนอีกแล้วครับเอ้าเมา
อ้าว
ช็อตไปแล้ว
อย่าครับอย่านิ่งครับ
โอ้โหโอ้โหเอาเอายังไง
โอ้ย
ยี่สิบวินาทีตรงนี้ไหวไม่ไหวโดนศอกอีกเอียงกระเทเล่ไปแล้วครับมิเกลเฟอร์นันเดส
โอ้นี่ครับพยายามถอยตั้งหลักครับแต่ยังเมาอยู่ครับโดนหมัด
โอ้ยเอาโห
หันลีหันขวางโอ้โห
จบไม่จบจบไม่จบโอ้ยเมาแต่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 เรียบร้อยครับจบไหมกรรมการจะนับหรือจะหยุดเกมอ้าวไม่นับ ไม่นับเฉยเลยเพี้ยน้
<laughs> โอ
เพี้ยนไปกันใหญ่แล้ว
<laughs>
โอ้โห จังหวะแบบนี้ไม่นับครับเอ้าไม่เป็นไร
โอ้
ได้ใจแฟนมวยครับแม่
โอ้นี่เอาฮาครับคือจังหวะแยกเนี่ยเมื่อสักครู่นี่ ทุกคนอาจจะเข้าใจตรงกันว่าอาจจะเบรกนับหรือเปล่าครับแต่กลายว่า ไม่ได้นับครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี่คือไม่ได้โดนนับนะครับทางด้านมิเกลครับย้ำอีกทีครับ
กลับมาสนุกแล้วก็มันกันต่อครับยกที่สองโอ้โหช่วงปลายยกแรกนี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็มันสุดๆครับดูคะแนนหน่อย
นี่ครับคือพอไม่ได้นับครับไม่ได้นับคะแนนออกมาก็สิบต่อเก้าครับทั้งสามเสียงครับเป็นดีเซลเล็กครับ
โอ้
มีมีอีกไหมครับ
อ้าวทำให้แบบนี้โอกาสมิเกลยังเปิดกว้างอยู่นะ
ใช่ปัญหาคือมิเกลฟื้นหรือยังครับบังติ๊บ
อืมนั่นน่ะสิครับยกที่แล้วที่โดนไปเยอะต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจครับ แล้วก็ร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาครับมิเกลเฟอร์นันเดส แต่ว่าตรงนี้ยังหยุดเขาไม่ได้ครับพยายามจะเดินเข้าไป แหมดูครับแต่ว่าโดนฮุกขวาครับดีเซลเล็กนี่มาฮุกขวาวันนี้อันตรายมากๆครับแชมป์
อืมคือเตรียมมาเลยครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะได้พี่มนัสบุญจำนงครับที่เป็นอดีตฮีโร่เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินครับช่วยติวเข้มคือหมัดดีขึ้นทุกคนนะ
อืม อ่าไม่ใช่แค่ดีเซลเล็กครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นครับว่านักมวยในแคมป์เพชรยินดีครับภายใต้การดูแลของมนัสบุญจำนงนี่ต้องบอกว่าหมัดดีขึ้นเยอะอ้าวแต่ว่าดูครับเตะขาเตะแหลกเตะแรงเหมือนกันครับทางด้านของมิเกลโอ้ยแข้งซ้ายยาวๆแม่เลือดนี่ไหลไม่หยุดครับบริเวณจมูกของมิเกล
แต่ที่แน่ๆคือเราเห็นแล้วครับลูกน้ำอดน้ำทนของท่านมิเกลเฟอร์นันเดสครับโอ้โหยกที่ผ่านมาแกไม่ทิ้งตัวครับแล้วนี่พยายามที่จะเดินกระชับพื้นที่เจอเตะซ้ายดักออกมาครับเกี่ยวล่าง ซ้ายขึ้นบนครับเตะซ้ายขึ้นมาครับมิเกล
ขยับเบียดเข้ามาครับ หมัดพยายามจะล้วงท้องแต่ว่าดีเซลเล็กโอ้ยนี่ครับโอ้ยโอ้ยเมารอดไม่รอดไม่ไหวแล้วนะครับยุติการชกไปเลยครับโอ้โห โหดเกินต้านครับ ดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับปิดเกมยกสองครับ ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสามสิบสองวินาทีครับ รอเลยครับรอพอๆกับเสี่ยโบ๊ทบนเวทีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นช็อตที่เหมือนว่าจะย้ำไปที่เดิมครับ หมัดครับแล้วก็หลังจากนี้กรรมการพิจารณาแล้วแหละครับ ว่าถ้าเบรกคราวนี้ก็คงต้องยุติครับ นี่ครับแหมแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เรามีทีมแพทย์ครับขึ้นไปดูแลอาการเบื้องต้นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามีจังหวะภาพช้าให้ดูครับจบยังไงครับ มาดูกันครับจังหวะฮุกขวาครับเตะซ้ายเข้าหน้าครับ หลังจากนั้นนี่คือไม่มีสภาพแล้วครับ กรรมการพิจารณาแล้วครับว่าอาจจะสู้ต่อไม่ไหวครับเพราะว่านี่ครับยังมีอาการเมาอยู่แต่ต้องชื่นชมคือแกไม่ทิ้งตัวครับ โอ้โหนี่ครับชุดใหญ่ๆครับ ดู super slow อีกทีครับคือไปตั้งแต่หมัดนี้แล้วครับ ขยับเตะซ้ายเข้าหน้าอีกครับแหมนี่ครับดูครับตานี่หลับแล้วครับ หมัดซ้ายเข้าซอกคออีกทีครับ หันแล้วครับนี่ครับคายฟันยางครับ แล้วก็กลืนเข้าไปใหม่ครับ
คายไม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริงครับ
Ladies and gentlemen, after one minute and thirty-two seconds of the second round, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Diesellek Petchyindee Academy.
ชัยชนะสวยงามครับเป็นของดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับ นี่ครับดูหน้าตากันชัดๆครับ